ไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมในพื้นที่ของจังหวัดตรังค่ะ ซึ่งก็เตรียมความพร้อมในการจัดงานบิกินี่รันครั้งที่สี่นะคะ
ครับ
คาดว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า สาม ล้านค่ะ สมาคมท่องเที่ยวและโรงแรมในพื้นที่ของจังหวัดตรัง ร่วมกับททท.สำนักงานตรัง การท่องเที่ยวและกีฬาชมรมผู้ประกอบการ ร้านอาหารปากเมงค่ะ พร้อมจัดงานบิกินี่รันครั้งที่สี่ เน้นเส้นทางท่องเที่ยวที่สวยงาม ชมดวงอาทิตย์ตกน้ำค่ะ หลากหลายรางวัลโชว์หุ่นแซ่บคาดว่าเงินจะสะพัดไม่ต่ำกว่า สาม ล้านบาทในห้วง สอง วันที่จัดงานค่ะ ทางด้านของนายสมศักดิ์เสือบุญทอง นายกสมาคมท่องเที่ยวและโรงแรมในพื้นที่จังหวัดตรัง ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานตรังค่ะ การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง ชมรมผู้ประกอบการ ร้านอาหารหาดปากเมง องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง และจังหวัดตรัง ร่วมกันจัดงานบิกินี่รันครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ชายหาดปากเมง อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ใน สอง ระยะการวิ่งค่ะ ก็คือการวิ่งระยะ สิบ กิโลเมตร และการวิ่งในระยะ เจ็ด กิโลเมตร ค่าสมัครอยู่ที่คนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งคาดว่าจะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ล้านบาท รับสมัครจำนวนจำกัด หกร้อย คน ซึ่งในขณะนี้นะคะ มีผู้สมัครจากทั่วประเทศแล้วกว่า สามร้อย คน ทางด้านของนายกสมาคมท่องเที่ยวและโรงแรมจังหวัดตรังก็ได้เผยว่า ปีนี้เน้นเส้นทางการวิ่งที่ตกแต่งความสวยงามไม่เหมือนทุกปีที่ผ่านมา ซึ่งในระยะเวลาประมาณ ห้าโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ จะมีบรรยากาศของดวงอาทิตย์จะตกและก็มีปล่อยตัวนักวิ่งโดยโดยดวงอาทิตย์นะคะ จะมีการลอดระหว่างเขาปากเมง และช่องเขาดวงอาทิตย์จะอยู่ตรงกลางพอดี ก็จะทำให้เห็นทัศนียภาพได้ออกมาในสวยงามในพื้นที่ของจังหวัดตรัง และก็อีกอย่างนึงก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ของจังหวัดตรังให้ กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมจะมีขึ้นในเร็วๆนี้นะครับก็ใครที่สะดวกไปก็เรียนเชิญเลยครับ